นี่คือตัวเลขอ้างอิงจากนิดาโพลว่าผอ.นิดาโพลเนี่ยคนที่เคยวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะ หกสิบ บวกลบเนี่ยเราจะได้เห็นตัวเลขโพลของสำนักของเขาดูอันแรกนี้ไตรมาสสามนะ ปิดที่เดือนกันยาอันแรกบอกว่า บุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ถ้ามีเลือกตั้งนะที่หนึ่งยังหาไม่ได้ที่สองคุณณัฐพงษ์พรรคประชาชนที่สามคุณอนุทินคำถามคือล้มคุณแพทองธารไปแล้วเนี่ยทำไมณัฐพงษ์ไม่ได้ขึ้นที่หนึ่งหรือทำไมอนุทินไม่ได้ขึ้นที่หนึ่งแล้วคุณบอกว่าคุณอนุทิน popular ทำไมถึงไม่ได้ขึ้นไปที่หนึ่งนะครับไปดูพรรคการเมืองอ่าคุณบอกว่าเลือกตั้งวันนี้พรรคการเมืองที่จะที่หนึ่งที่สองภูมิใจไทยพรรคประชาชนจะขับเคี่ยวกันแต่ที่หนึ่งยังเป็นพรรคประชาชนในรายงานของคุณที่สองไม่มียังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ที่สามพรรคเพื่อไทย ทำไมพรรคเพื่อไทยยังอยู่ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่เป็นไปเหมือนที่นักวิชาการหรือนักทำโพลหลายท่านพยายามพยากรณ์ที่จะสร้าง สื่อสร้างกระแสในหน้าสื่อให้เราเห็นว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดผมฟังผอ.นิดาโพพูดครั้งที่แล้วว่ามันมีคนทำนายผิดเยอะแยะมากมายผมรู้ผมเดาคำท่านว่าท่านจะพูดถึงกระแสความนิยมในพรรคภูมิใจไทย สามจุดสามห้า เก้าจุดเจ็ดหก และไตรมาสที่ สามสิบสามจุดสองสี่ คำถามคือถ้าท่านบอกว่าเลือกตั้งวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ ไม่ใช่คู่แข่งไม่แต่ทำไมพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้ขึ้นไปที่สอง ที่สองบอกว่ายังไม่มีใครเหมาะที่สามเป็นพรรคเพื่อไทย